สวัสดีครับพบกับน้ำแข็งห้าบาทเช่นเคยนะครับวันนี้ผมได้เดินทางมาทุ่งหนองนาโคกขี้เหล็กฟาร์มนะครับ ไปชมกันว่าโคกหนองนาทุ่งขี้เหล็กฟาร์มมีอะไรบ้างติดตามครับ สวัสดีครับพี่หวนพี่หวนเลี้ยงอะไรบ้างนะในในสระใหญ่อย่างเงี้ย
สวัสดีค่ะ อ๋อ ในสระก็เลี้ยง ในกระชังก็เลี้ยงหอยเชอรี่ เอ๊ย หอย หอยขมค่ะ แต่ข้างนอกก็มีหอยเชอรี่ แล้วก็เลี้ยงปลาค่ะ
อื ม ครับเดี๋ยวไปชมที่ว่าในเข่งนี้คืออะไร
อ๋อ ในเข่งนี้เลี้ยงหอยขมค่ะ อุ๊ย ดูออกลูก ลูกเล็กเยอะมาก
หอยหอยขมพันธุ์อะไรพี่หวน
อันนี้พันธุ์เกษตรค่ะ
อืมโอ้ใหญ่มากเลยเนาะ
มันร่วงลงข้างล่างหมด
คิดคิดอย่างไรถึงถึงมาเลี้ยงอ่าหอยขมในเข่ง
อ๋อ เพราะว่าจัดการง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็อุปกรณ์ แล้วก็ไม่ต้องซื้ออะไรมากมาย แค่ลงทุนแค่ซื้อตะกร้าแค่นั้น
ข้อแตกต่างระหว่างเลี้ยงในเข่งกับในกระชังเนี่ยข้อดีและข้อเสียอย่างไร
อ๋อ ก็ใน ในกระชัง ในเข่งมันจะจัดการง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาเก็บจำหน่ายเงี้ยมันง่ายค่ะ แล้วก็จับจับจับเอายกเข่งขึ้นมาแล้วก็จับได้เลยค่ะ แต่ว่าในกระชังก็ ก็ดีเหมือนกันค่ะ มันได้ปริมาณเยอะ
การการขยายของของลูกหอยขมนี่คือออกลูกเป็นตัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ออกลูกเป็นตัวค่ะ
คือตรงตรงนี้ก็กระแสหอยขมก็มายังมาแรงแล้วเราก็ผลิตหอยขมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆให้เต็มบ่อเลยค่ะ
เลี้ยงมานานแล้วบอกพี่หวน
เลี้ยง เลี้ยงมานานแล้วค่ะ แต่ว่าเราไม่ได้จัดการเลี้ยงในกระชังแบบนี้ค่ะ เราจะเลี้ยงแบบในเนี่ยค่ะ เอาพวกทางมะพร้าวลง ลงไว้ข้างๆเฉยๆเลี้ยงในบ่อใหญ่เลยค่ะ แล้วเราก็จับในบ่อมาใส่เลี้ยงอย่างเงี้ยจะง่ายกว่าค่ะ เพราะว่าเวลาให้อาหารก็ง่าย ตั้งแหนแดงนะคะ เลี้ยงไว้ แหนแดงเลี้ยงไว้สำหรับให้ปลาแล้วก็ให้วัวให้หอยค่ะ ก็แหนแดงก็เลี้ยงง่ายค่ะ เพราะว่าให้แต่มีร่มให้ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็มีขี้วัวก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เติมไปแล้วก็จะเป็นอาหารของเขาค่ะ
เวลาเราเราให้อาหารปลาเราเราก็ตักเนื้อแดงไปให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตัก ตักแหนแดงไปเทให้เลยค่ะ
อืมเอาพาพาไปชมหน่อยที่ยาวมากเลยเนาะ
ค่ะ
บรรยากาศ
อันนี้ตักเมื่อเช้าคู่หนึ่งก็จะบางๆนิดนึง ก็จะสลับกันตักค่ะ มีอยู่สี่บ่อห้าบ่อก็จะเลี้ยงไว้นี่แหละค่ะ
มีมีลูกค้ามาซื้อไหมพี่หวน
อ๋อมีอยู่ค่ะ ถ้าเขาเห็นเขาก็หนูเห็นมีลงในเฟซบุ๊กเขาก็ซื้ออยู่ค่ะ
โอ้สุดยอดงามมากเลยครับ ขนุนพันธุ์อะไรพี่หวนทำไมใหญ่อย่างเลย
อ๋อ อันนี้ขนุนทองประเสริฐค่ะ
โอ้ทั้งหมดกี่ลูกนะพี่หวนนับนับดูสิพี่หวน
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้าลูกค่ะ
โอ้เก้าลูกครับ ใหญ่มากเลยเนาะข้างในมันเป็นนวลนวลสีอะไร
อันนี้สีเหลืองค่ะ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย
อันนี้ลูกใหญ่มากเธอจะแบกไม่ไหวคนเดียว
ใหญ่มากเลยขนุนนะ อืม
กินทั้งหมู่บ้าน
ถ้าขายลูกหนึ่งอะขายลูกเท่าไหร่
ยังไม่เคยขายค่ะพี่น้ำแข็งเดี๋ยวแจกเขากินค่ะ
มีแต่แจกเหรอ
ค่ะ
อืมสุดยอดเลยครับดูครับ
มะม่วง มะม่วง มะม่วงหาวจะเป็นลูกสีดำค่ะ ที่สุกแล้ว แต่ว่า มะม่วงหาวจะเป็นลูกสีแดงๆค่ะ จะอยู่ในต้นเดียวกันเขาเรียกมะม่วงหาวมะนาวโหค่ะ เวลานอนไม่หลับจะให้กินลูกสีดำค่ะ จะทำให้นอนหลับสบายแล้วก็เป็นยาด้วยค่ะ
เอาวัวไปไหนหมดพี่หวน
อ๋อ วัวปล่อยลงข้างล่างค่ะ ตอนเช้าก็ปล่อยให้ลง
มีมีวัวทั้งหมดกี่ตัว
ทุ่งนาค่ะ มีวัวทั้งหมดสี่ตัวค่ะ แล้วก็ลูกอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัวค่ะ
อื มจะไปคอกสวยอย่างเลยเนาะเอาไปทำอะไร
อ๋อ ขี้วัวก็ที่กองกองไว้อย่างเงี้ย ให้มันมันจืดก่อนค่ะ แล้วก็เอาออกข้างนอกค่ะ เพื่อเพื่อเอาไปใช้งานได้เลยค่ะ
คือในโคกหนองนาเราเราก็ใช้ขี้วัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นขี้วัวทั้งหมดเลยค่ะ ขี้วัวหมักค่ะ
คือเราไม่ได้ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีเลย
อ๋อไม่ค่ะ ไม่ใช่เคมีค่ะ
เลี้ยงเลี้ยงมานานแล้วยัง
เลี้ยงวัวประมาณสามปีแล้วค่ะ ซื้อ
ทำอะไรพี่หวน
อ๋อ เรียกวัวเข้าคอกค่ะ เวลาเคาะปุ๊บเขาจะวิ่งมาเลยค่ะ
อ๋อมันจะมาเลยเหรอ เอาลอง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 ทำซิมันมาจริงไหม
น้ำฝน มาแล้วลูกมาแล้ว มามาเข้าคอกแล้วเข้าคอกฝั่งนี้ฝั่งนี้
มาจริงๆนะพี่น้องพี่หวนสามารถเรียกวัวได้
มาลูกมา มาแล้วมาแล้ว
ครับวิธีวิธีการเรียกวัวเข้าคอก
นั่นน่ะวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วนั่น
แล้วฝึกฝึกมานานแต่พี่หวนฝึกมากี่ปีแล้วนี่
อ๋อทุกทุกวันค่ะ เขาจะเรียกปุ๊บเขาจะวิ่งเข้าเลยค่ะนี่นี่วิ่งเข้าแล้วนี่
อืม
เอาลูกมามามาเวลาปล่อยก็เขาก็จะเดินลงไปเอง เวลาเรียกเขาเขาก็จะมา มาลูกมา
เขาชื่ออะไรบ้างเนี่ยวัวเนี่ย
อ๋อ อันนี้ชื่อใบหม่อนค่ะ ใบหม่อนแล้วก็อันนี้เมจิ ตัวใหญ่ในน้ำฝน แล้วก็ตัวที่มีลูกนี่ก็มีนาค่ะ
โอ้มีนา
ค่ะ น้องมีนา นี่เกิดเดือนมีน้า
โอ
อันนี้ก็เกิดเดือนเกิดเดือนเดียวกันค่ะ เดือน
โอ้ยวัวสวยมากเลย
เดือนเมจิ แล้วไอ้ตัวนี้ปัดฉิมน้อยคลอดวันที่ปัดฉิมไอ้วันงานปัดฉิมลูกพอดีค่ะ
มีทั้งหมดกี่ตัวพี่หวน โอ้ทำไมอะไรอะไรตัวอะไรนะอันเนี้ยตัวเล็กเนี่ย
เอาตัวเล็กชื่อปัดฉิมค่ะ
ตัวกินน้อย
ปัดฉิมน้อยมานี่ลงมา
โอ้
หาแม่มาเร็ว เขาชอบให้หยอก
ทำไมเรียกง่ายจังเลย
<chuckles>
โอ้โหอันนี้
มาลูกมา มานี่ มานี่ แม่เกาคอให้มานี่ นี่ มานี่ลูกมานี่ <chuckles>
โอ้
ค่ะ เขาจะ ก็จะอยู่ในนี้แหละค่ะ
ลูกสวยมากเลย พี่หวนเลี้ยงเลี้ยงมากี่ปีพี่หวน
เลี้ยงมาสามปีแล้วค่ะ
สามปีได้กี่ตัว
สามปีได้ ได้ ได้สองตัวค่ะ ตายไปตัวหนึ่งค่ะ
อื
เป็น lumpy skin
ม
เอาไม่ทัน
โอ้สวยมากเลยพี่หวน
ค่ะ
แต่ละตัว ทำไมสีสีมันสีขาวอ่ะ
เรียกเสร็จ อ๋อ เป็นพันธุ์ชาโลเล่ค่ะ
ชาโลเล่โอ้
ค่ะ
เวลาการจัดการยังไงพี่หวนจะจัดการเวลาเราปล่อยวัวเข้าไปก็เราก็เคาะเหมือนเดิมใช่ไหม
อ๋อค่ะ เวลาออกก็เปิดประตูตรงนั้นน่ะ มันเขาจะวิ่งลงไปเองค่ะ
อื
ค่ะ
มนี่ครับมาดูครับ
แต่เวลาเรียกเขา เขาจะวิ่งขึ้นมาอย่างไวเลย
การ
ค่ะ
การเลี้ยงวัวของพี่หวนนะครับ
นี่เป็นส้มซ่านะคะ ไว้ทำน้ำยาล้างจานค่ะ
เอามีมีขั้นตอนอ่ะทำด้วยป่ะพี่หวน
มีค่ะ จะมาแนะนำวิธีการทำน้ำยาล้างจานนะคะ ที่โคกหนองนาของเรา ทำเองใช้เองค่ะ แล้วก็มี
อันนี้ล่ะคะ
เธอน้ำยาเลี้ยงตึก
เธอน้ำยาเลี้ยงจานเด้อจ้าเด้อนี่ จ้าผสมเคลียนะคะ
อันนี้คืออะไรนี่
ก็มี ตึกมะกรูดนะคะ
อันนี้ล่ะ
อันนี้คือแมลจ้ะ
คือแมน
จ้ะแมล
อันนี้อะไร
อันนั้นก็คือเปลือกมะกรูดค่ะ
อ๋อ
ของน้ำยาล้างจานนะคะ จะมีผงฟู คนให้เข้ากันให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนนะคะ แล้วก็ มี แล้วก็เติมเกลือลงไปนะคะ เติมเกลือแล้วก็คน คน คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ มีน้ำมะกรูดที่เราต้มเสร็จแล้ว เราก็บีบเอาแค่น้ำมันนะคะ เป็นส่วนผสมของ น้ำยาล้างจาน อันนี้เกลือเราก็ต้มเองนะคะ ใช้ถุงหนึ่งใช้เกลือแค่ครึ่งกิโลนะคะ ค่ะ แล้วก็มีถ้าอยากให้มันเป็นสีเหลืองก็ ใช้ ขมิ้นค่ะ ขมิ้นเราเอาไปตากแห้งแล้วก็บด จะให้เป็นสีเหลืองเหมือนน้ำยาล้างจานค่ะ ค่ะ อันนี้ผงขมิ้นค่ะ มีแค่นี้แหละค่ะ สูตรง่ายๆไม่เยอะค่ะ แล้วทีนี้เราพอเราคนได้ที่เสร็จแล้วเราก็ น้ำยา มะกรูดนี้เราก็ เติมได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพราะว่า ใส่ มันมีสูตรที่ไม่ตายตัวค่ะ ไม่แน่นอนค่ะ เรา เราอยากได้ปริมาณเยอะเราก็ใส่ไปเลยเยอะๆ ที่เหลือเราก็เอาไว้สระผมแล้วก็ล้างห้องน้ำได้ด้วยนะคะ มะกรูดต้มจะอยู่ได้ประมาณหกเดือนค่ะ ถ้าเราใส่ตู้เย็นก็จะอยู่ได้นานกว่านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ จะคนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จะเหนียวและหนืดมากเลยค่ะ อันนี้เรามีวัตถุดิบในสวนเราอยู่แล้ว ทำแบบสูตรเข้มข้นนะคะ นี่ถ้าเราอยากหอมก็เติมน้ำหอมไปหน่อยนึงนะคะ ผงขมิ้นนะคะ ที่เราตากแห้งเสร็จแล้วก็เอามาบด แล้วก็ใส่ เดี๋ยวกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่มากเหลืองมาก ให้สีสันสวยงามเฉยๆค่ะ อ่ะ แล้วก็จะทำให้ไม่มีอะไรนะลดเชื้อราอะไรเนี่ยแหละขมิ้นเนาะ ค่ะ แต่ว่าก็ใช้ได้เลยนะคะ แต่จริงๆแล้วที่เราจะกรอกใส่ขวดก็คือตั้ง ตั้งให้ฟองมันหมดก่อนประมาณหนึ่งคืน ก็จะเป็นน้ำใสหมดเลยค่ะ จะไม่มีฟองขึ้น เราถึงจะกรอกใส่ขวดได้ค่ะ ไว้กรอกเลยนะคะ กรอกใส่ขวด แล้วก็เอาไว้แจกแบบผู้มาเยี่ยมชมนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวดไว้ แล้วก็ตั้งไว้นี่ค่ะ ค่ะ
อันนี้จบขั้นตอนเลยใช่ไหมนี่
จบแล้วค่ะ ใช้ได้เลยค่ะ ถ้าเวลาใช้ก็มันจะเป็นเนี้ยค่ะ น้ำใสๆเนี่ยแหละค่ะ
โอ้ก็ถูมือซิมันมีฟองไหม
นี่ค่ะ
โอ้มันขวดนี้มันเก็บได้ได้นานเท่าไหร่นะ
อ๋อ
หกเดือน
ไม่ไม่ค่ะ นี้ อันนี้ใช้ได้ตลอดเลยค่ะ ไม่ปีสองปีนั่นแหละ
อืมอันนี้อันนี้คือสูตรอ่าโคกหนองนาใช่ไหม
ทุ่งขี้เหล็กฟาร์มค่ะ
ที่ทำทุ่งขี้เหล็กฟาร์ม
ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยครับสุดยอดเลยครับนี่วิธีคัดสรรวัตถุดิบมาใช้
นี่ก็ไว้สระผมได้ค่ะ ไว้สระผมล้างห้องน้ำ
อ๋ออ่าพี่หวนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ามีเบอร์โทรไหมมาฝากเบอร์โทรให้เผื่อเขาสนใจที่อยากจะมาเรียนรู้โคกหนองนาของพี่เนี่ยอยู่ตำแหน่งอะไรครับ
อ๋อ โคกหนองนาทุ่งขี้เหล็กฟาร์มอยู่บ้านขี้เหล็กตำบลพลครกอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
มีเบอร์โทรไหมครับเผื่อพี่น้องเขาสนใจอ่ามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่แล้วก็สนใจสูตรสูตรอ่าน้ำยาล้างจานของพี่ครับ
ค่ะ เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า แปด ค่ะ
อ่าขอบคุณมากนะครับพี่สงวนที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโคกหนองนาวันนี้ผมน้ำแข็งห้าบาทขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ